โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับเอ่อตอนนี้นะครับพวกเราเอ่อเป็นเวลาหกโมงตรงนะครับหกโมงตรงนะครับกับหน้าโชว์รูม Isuzu Mahanakorn สาขาอ้อมน้อยนะครับก็กำลังแพ็คของนะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปร่วมกันตอนตอนเช้านะครับก่อนที่จะเดินทางไปที่เอ่อปากช่องนะครับผมเชิญครับ ทักทายหน่อยครับทักทายหน่อยครับ โอเคดูดูทุกคนโอเคอ่าพี่สาพี่มีนพี่บีม นะครับ สวัสดีหน่อยครับอ่า พี่นิ้งวันนี้พี่นิ้งมากับกาแฟร้อนค่ะพี่นิ้งอ่าพี่เพชรนะครับอ่าโพสโพสท่าหน่อยค่ะ โอ้โหดูท่ากินกาแฟสิคะ <laughs> อ่าพี่กุ๋งกิงสวัสดีครับอ่าผู้ร่วมทริปร่วมบุญในวันนี้นะครับพี่ตื้อตือ พี่กอฟฟี่โอ้ดูชุดซะก่อนว้า พี่วินพี่พี่ดวงมาช่วยนะครับพี่ดวงมาช่วยนะครับผมอ่าไปดูข้างในกันนะฮะ พี่ไม้พี่ไม้อ่าสวัสดีพี่ไม้ด้วยนะครับสวัสดีพี่ไม้ด้วยนะครับ โอเคด้านในไม่มีใครแล้วก็เอ่อบรรยากาศก็จะประมาณนี้ตอนนี้เราแพ็คของแพ็คของเรียบร้อยแล้วอ่าน้องเพนก็ไปสวัสดีก่อน อ่าน้องพินก็ไปนะครับน้องพินอยู่นี่จ้าเอ๋สวัสดีอ่าโอเคครับตอนนี้ก็กำลังถกเถียงกันอยู่นะครับว่าใครสวยกว่าใครนะครับ เออฉันสวยกว่าเธอเธอไม่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอ่ารองเท้าฉันสวยกว่าฉันซื้อใหม่กว่านะอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่าโอเคพร้อมยัง อ๋อโอเคขาด ขาดพี่ปุ๋ม ขาดพี่ปุ๋ม เดี๋ยวต้องถ่ายรูปไง ก็เนี่ย เนี่ย พี่ปุ๋มจะช้าทุกทุกงานไม่ได้นะพี่ปุ๋ม พี่ปุ๋มครับจะช้าทุกงานไม่ได้นะครับนะฮะพูดถึงพี่ปุ๋มนะครับ พี่ปุ๋มอ่ะพูดถึงพี่ปุ๋มก่อนนะตอนนี้ อ่าอ่ะพูดถึงพี่ปุ๋มหน่อยครับ รีบมาครับ รีบมานะครับ พูดถึงพี่ปุ๋มหน่อยครับ
คุณป้ามาเร็ว
อ่าอ่ะหัวหน้าทีมพี่ปุ๋มครับอ่าพี่ปุ๋มครับ
รีบๆมาครับพี่
อ่าจริงๆแล้วไม่ต้องรีบครับพวกเราสิบกว่าคนรออยู่แค่นั้นเองนะครับแล้วก็น้องๆก็ก็รออยู่นะครับ อ่านะฮะ โอเค พร้อมยังครับ
พร้อมพร้อมแล้วครับ
พร้อมไหมฮะ
ผมพร้อมตั้งแต่ตีห้าครึ่งแล้วฮะ
พร้อมแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเอ่อตอนนี้เรา ตัดภาพไปอีกทีไปหน้าโชว์รูมถ่ายรูปก่อนออกเดินทางนะครับ
อืมโคตรฟิตอะอย่างฟิตอะ
ฟิตอะไรจะปวดหลัง
ไม้ เมื่อกี้เสียงอะไร
เสียงกระดูกไง
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะครับ โรงเรียนชื่อเต็มของเขานะครับก็คือโรงเรียนสอนคนตาบอดนะครับมกุฎคีรีวันเขาใหญ่นะครับผมตอนนี้เรามาถึงที่นี่แล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับจริงๆมาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงแล้วเรากำลังย้ายของกันอยู่นะครับตาม ภาพที่เห็นนะครับอันนี้อันนี้คันสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ โอเคครับสวัสดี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 พี่โจด้วยนะครับ ครับผมพี่จอยด้วยนะครับก็อันนี้คันสุดท้ายแล้วจริงๆเราขนไปข้างในมา รอบโอ้หลายๆรอบเลยของอยู่ข้างในเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงนะครับเชิญครับโอเคครับตอนนี้ก็คือบรรยากาศด้านในนะครับที่เอ่อทางน้องๆนะครับกำลังเริ่มนะครับเข้ามาเตรียมรับประทานอาหารกันแล้วนะครับที่เราจะเตรียมไว้ให้น้องๆนะครับ เอ่อแล้วก็ ด้านในสุดนะครับเสียงที่ว่ากำลังมีดนตรีอยู่เนี่ยครับมาจากน้องๆสามท่านนะครับที่เอ่อเป็นน้องๆที่นี่นะครับก็เอ่อกำลังดนตรีแบบว่าชิลๆเลยนะครับผม มีเบสมีกลองกีตาร์สามตัวสวยเพราะเลย นะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่เรารวบรวมนะครับทั้งซื้อ ของใหม่แล้วก็รวบรวมนะครับเอ่อมาบริจาคนะครับสำหรับเอ่อที่นี่นะครับของพวกเราทั้งหมดเลยนะครับผม ตอนนี้ยังไม่ได้ประเมินราคานะครับว่ามูลค่าเท่าไหร่แต่ว่ารับรองว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับที่เอ่อเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับที่เอ่อร่วมบุญร่วมกุศลนะครับร่วมด้วยช่วยน้องในวันนี้นะครับถึงมือน้องๆแน่นอนอ๋อมีน้องๆน้องตัวจี๊ดน้องตัวตึงนะครับน้องตัวตึงนะครับ พวกเราก็พร้อมใจกันนะครับผมก็เชื่อว่าทุกคนมาด้วยด้วยจิตด้วยใจเชื่อว่าชีวิต ต่อต่อไปหลังจากโรงเรียนนี้นะครับผมก็ยังเป็นชีวิตที่น้องๆนะครับจะต้อง ประสบพบเจอนะครับพร้อมที่จะ มีความสุขนะครับกับมันในต่อต่อไปในสัมมาอาชีพที่น้องๆนะครับถนัดนะครับผมวันนี้ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็น้องๆน่าจะหิวกันแล้วนะครับก็ จะเรียกว่าเปิดงานก็คงไม่ใช่ก็ขอให้ทุกท่านนะครับปรบมือให้กับน้องๆแล้วก็ปรบมือให้ตัวเองนิดนึงที่วันนี้เรามาถึงตรงนี้ได้นะครับขอบคุณมากโอเค
นะครับทีมงานเจสสิก้านะฮะ
ขอบคุณทีมงานเจสสิก้าเสียงปรบมือด้วยนะครับสดๆนี้เลยน้องกล้องนี้ด้วยครับ
สองพันห้าร้อยบาทนะครับ ครับขอบคุณครับ
อ่าทีมงานเจสสิก้านะครับ
โอเคครับ ทีมงานเจสสิก้านะครับ สองพันห้าร้อย บาท
นะครับโอเคครับ สี่พันหนึ่ง
หยาดทิพย์ สู่พื้นดินแห้งหา สายฝนอยู่บนฟากฟ้า ทิศตะวัน
นี่นี่นี่ หมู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 สะเต๊ะอร่อยไหมเอาอีกไหม ฮะ โอ้มาแล้วเสียงกลองก็มา ช้านิดนึงช้า เออช้าๆนิดนึงครับเล่นไม่ทันครับ มันเป็นเพลงช้าครับพี่โจฮะ นี่มาเล่นร้องเพลงไม่ได้เล่นตลกให้น้องเขาฟังนะในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน ในวันที่โลกร้างความหวัง ให้ว่า มันขาดมันหาย ใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ สู้ ขอเป็นทางให้ฉันได้ไหม ให้ชีวิตได้มีแรงใจ ให้ดวงใจ ลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทางให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
ชีวิตที่มี ไว้ให้เธออยากรู้ถ้าใจไม่ไป บอกเลยพี่น้องมันจะเป็นเช่นไร ถ้าเธออยู่ใกล้ๆไม่กันวันในเวลาก็ต้องจากกันเท่านั้น โลกและพี่น้อง
จะเก็บเธอไว้ในใจ ตลอดกาลแม้จะไม่ต้องการฉันเลยสักนิด
ใครปรบมือขอให้รวยด้วยทรัพย์สิน ให้มีกินให้มีใช้ให้ถูกหวย ใครปรบมือขอให้พ้นโศกโชคอำนวย ใครปรบมือขอให้ รวยรวยรวยถูกหวยทุกคน อ้าวขอบคุณพี่กิ่งด้วยลูก
เธอจับมือใจเธอใจเพียงเธอ อยากพบเจอแต่ฟ้าไม่เป็นแล้ว
ฝันน้ำบ่อายพาเจ้าไปหอดจุดหมายสิไปสักไว้ว่าเคยหักน้องลา คำทักทายกันตาน้ำแล้ว
เพื่อนพี่น้องชาวมหานครอ้อมน้อยนะครับ Isuzu MahanakornOMN น้อยนะครับเอ่อได้มาแบ่งปันร่วมบุญในในในครั้งนี้ อย่างไรบ้างนะครับผมก็ตัวตัวตัวแทนนะครับก็ขออนุญาตแยกนะครับเป็นในส่วนของเงินสดนะครับเป็นส่วนของเงินสดนะครับเอ่อสองสองหมื่นห้าพันเก้าสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็เอ่อมีในส่วนของเอ่อ ของใช้นะครับที่ซื้อมานะครับจากทั่วสารทิศนะครับห้างไหนก็แล้วแต่นะครับอยู่ร่วมประมาณ สามหมื่น บาทนะครับทั้งนี้ยังไม่ได้รวมของที่มาบริจาคส่วนตัวนะครับเสียงปรบมือให้ทุกๆท่านหน่อยครับผม
ขออนุญาตเมื่อกี้สองหมื่นเท่าไหร่นะฮะ ขออนุญาตต่อยอดห้าร้อยนะครับจาก อ่าต่อยอดห้าร้อยจาก อ่าคุณ สุนิสาสิงห์นาจากเยอรมันนะครับห้าร้อยนะต่อยอดห้าร้อยนะครับ
ยอดยอดกลายเป็น สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เราจะหมุนวงล้อครั้งที่หนึ่ง
ยังครับ
เอาเหรอ
ต้องรอต้องรอพรุ่งนี้เนาะ
อ๋อเหรอครับวันนี้วันนี้
วันนี้หรือเปล่า
วันนี้วันนี้ครับ
โอเควันนี้ช่วงนี้
นะครับเป็นสองสองหมื่นเท่าไหร่นะฮะ
สองหมื่นห้าพัน ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สองหมื่นห้าพันห้าร้อย เก้าสิบเก้าบาทปรบมือให้กับยอดทั้งหมดเลยครับเอามอบเลยครับผู้จัดการมอบเลยครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เอ่อเรียบร้อยกันทุกประการนะครับถ้าลองนะนะครับเรียบร้อยกันทุกประการนะครับก็ความรู้สึกแบบว่าสุดยอดเลยบอกเลยว่าคือ คือจะอดน้ำตาคลอน้ำตาไหลไม่ได้นะครับผม
ตื้นตันมาก
นะฮะก็วันนี้ สรุปอย่างนี้ฮะยอดเงินบริจาคนะครับอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมแล้วก็ยังมีในส่วนของข้าวของเครื่องใช้นะฮะอยู่ร่วมประมาณ สามหมื่น บาท อันนี้ยังไม่รวมของบริจาคอย่างเช่นท่านรองเนี่ยนะครับก็มีบริจาคและหลายๆคนบริจาคนี่คือเงินทั้งหมดนะทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ทั้งโอนมาทั้งเป็นเงินสดทั้งทุกกล่องการบริจาคทุกสาขาทุกที่ทุกร่วมทุกแรงใจแรงบุญเลยนะครับก็รวมกันมาอยู่ที่แล้วก็เป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามเมื่อคลิปที่ที่มาเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็วันนี้พวกเราชาว Isuzu Mahanakorn นะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งขอบพระคุณมากนะครับสำหรับ ทุกทุกท่านที่ร่วมบุญนะฮะมีอะไรฝากไหมฮะ
ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ช่วยน้องๆนะครับที่ช่วยเด็กๆผู้พิการทางสายตานะครับ
ครับ
เราทีมงานอ้อมน้อยขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ
โอเคขอให้สุขสวัสดีจงมีแด่ทุกๆท่านที่ร่วมบุญ
ใช่
นะครับนะครับโอเคขอบคุณครับ
ใช่ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ โชคดีครับโชคดีครับเจอกันครับเจอกัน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  เจอกัน ครับ โอเคเจอกันครับ ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับ เจอกันครับเจอกันนะครับ เจอกันเจอกันขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับทุกท่านนะครับ อ่านะครับอ่าผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณครับเจอกันครับ นะครับโอเค แล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวดีๆกับพวกเรา Isuzu Mahanakorn สาขาอ้อมน้อยนะครับขอบคุณครับ
ขอเป็นทางให้ฉันได้ไหม ให้ชีวิตได้มีแรงใจ ให้ดวงใจ ลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาง ให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก